ไม่ปรากฏชัดนะครับก็เพียงแต่ว่าเข้ามาส่งเท่านั้นเองจะไปส่งแล้วจะไปทำอะไรต่อเนี่ยอยู่ระหว่างการสืบสวนของเราครับ
กลางดึกที่ผ่านมา ตำรวจด่านวังหม้อแกง อำเภอเมืองพังงา สกัดจับขบวนการค้าอาวุธสงคราม หลังพบรถกระบะและฟอร์จูเนอร์ต้องสงสัย2คัน ขับตามกันมา ท่าทีมีพิรุธเมื่อเรียกตรวจค้น ตำรวจเข้าตรวจสอบพบปืนเล็กยาวจู่โจม AK-47 จำนวน 4 กระบอก พร้อมกระสุน 54 นัด ถูกซุกซ่อนมาในถุงกระสอบสีขาวหลังเบาะรถฟอร์จูเนอร์ คนขับและผู้โดยสารทั้ง 4 คน ถูกควบคุมตัวทันทีจากการสอบสวนเบื้องต้น พวกเขารับสารภาพว่า ได้ค่าจ้าง 70,000 บาท ให้ลำเลียงอาวุธไปส่งที่ภูเก็ต โดยเช่ารถฟอร์จูเนอร์มาใช้เดินทาง ตำรวจตรวจสอบพบมีประวัติคดียาเสพติด แต่ยังไม่เชื่อมโยงกับคดีความมั่นคง ทางด้านพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูล ผบกพ.จังหวัดพังงา ระบุว่าคดีนี้ยังไม่จบแค่การจับกุม ตำรวจเตรียมขยายผลหาเครือข่ายต้นทางปลายทาง หาความเชื่อมโยงว่าอาวุธชุดนี้ถูกส่งไปให้ใคร และใช้เพื่อวัตถุประสงค์ใด การจับกุมครั้งนี้ถือเป็นผลงานสำคัญของตำรวจพังงาที่สามารถสกัดอาวุธสงครามได้ก่อนถึงจุดหมาย ปิดช่องทางเสี่ยงต่ออาชญากรรมร้ายแรงได้อย่างเฉียบขาด
อันนี้ครับเนี่ยมันเป็นลูกเลื่อนนะครับ สามารถใช้ได้ดี
มันเป็นกลไกง่าย
ข้างนอกเป็นสนิมแต่ไม่เกี่ยวเลย นะครับ ยิงได้ดีครับ เราทดลองแล้วครับ
ไม่มีเลขทะเบียนครับ
ไม่มีครับ ไม่ใช่ปืนหลวงครับ ไม่ใช่ปืนทางราชการ ครับเป็นของผู้ต้องหานะครับ คันนี้นำมาตั้งแต่สงขลาเรื่อยมานะครับส่วนคันนี้ฟอร์จูเนอร์ ก็เป็นรถเช่าครับก็เช่ามา เขาทำสัญญาเช่าไว้3 วัน ครับพอเช่าเสร็จวันละ 2,500 เช่าเสร็จมัดจำ 5,000 มาถูกตรวจค้นนะครับส่วนอาวุธปืนอยู่ใน แถวที่3กับแถวที่2ติดต่อกัน
ตอน อันนี้เขาดึงขึ้นแล้ว แต่ว่าตอนจริง ๆ แล้วมัน
ไว้ข้างใต้
เอาเก้าอี้ลง
อืม
มันซ่อนไว้ตรง ก็จะเห็น
อ๋อใส่ถุงปุ๋ยนะ
ถุงปุ๋ยครับ
ก็เป็นแต่ว่า
เนี่ยครับวางอยู่ข้างหลัง
ทั้งคู่เนี่ย
วางอยู่ระหว่างเบาะนี้ครับ
ทั้งสองคันเนี่ยก็มีลักษณะท่าทางที่
เบาะ 3กับเบาะ 2ครับ
โดยใส่ถุง
ค่อน
ใส่ถุง
ปุ๋ยนี่
ข้างจะ
ปุ๋ยครับ
ขัดขืนนะครับ ปฏิเสธเนี่ยที่จะไม่ให้ตรวจค้นนะครับตำรวจก็เลย
ยังไม่ปรากฏชัดนะครับก็เพียงแต่ว่าเข้ามาส่งเท่านั้นเองจะไปส่งแล้วจะไปทำอะไรต่อเนี่ยอยู่ระหว่างการสืบสวนของเราครับ ทางนี้ตอนนี้ทางตำรวจสืบสวนภาค 8นะครับทางท่านรองผู้การทางผู้การสืบนะครับก็ส่งกำลังลงมาช่วยขยายผลต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาครับ ครับทางท่านพลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค8นะได้กำชับนะครับว่าให้ตำรวจสืบสวนภาค8นะครับทางตำรวจภูธรจังหวัดพังงาดำเนินการสืบสวนไม่ละเลยครับข้อมูลทุกอย่างเราจะต้องเอามาประกอบกันเพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าอาวุธปืนนี้เอามาจากไหน จะไปส่งที่ไหนจะเอาไปทำอะไรก็รายละเอียดต่อไปถ้าเราได้ทราบนะครับก็จะมาแถลงอีกครั้งหนึ่งครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ